สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 9 มิถุนายน 64 นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ ก็แม่ เมื่อวานนะครับไม่ได้มาทำวิเคราะห์นะ เพราะว่า ยินดีกับ นักเรียนอยู่นะครับ ก็ นี่นะครับก็คือคนที่มาเรียน private นะครับ ก็ คืนทุนไปแล้ว 4 คนนะครับ บวกกำไรไปด้วยนะ <laughs> แล้วอีก 3 คน on process ที่จะคืนค่าเรียนอยู่นะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แสดงความยินดีด้วยเรียน 3 วันนะได้ค่าเรียนคืน ได้ความรู้ได้อะไรไปก็ เห็นทุกคนที่เรียนดีใจนะ ผมก็สบายใจนะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเซตนะครับก็ ขึ้นไปทดสอบ 1,561 นะครับ ตามแนวต้านที่ให้ไว้นะ ไม่สามารถผ่านได้ก็โดนตบลงมานะครับ ก็ลงมาที่ 1,543 นะ ถ้า 1,543 รับไม่อยู่ก็มีโอกาสลงมาที่ กรอบเดิมคือ 1,528 นะครับ โอเค หุ้นนะครับมาดูกันตัว นี้นะครับ MTC น่าสนใจมากนะครับ เนาะทะลุแนว 68 ไปได้นะครับ ก็ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 68 แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 75 แล้วก็ 80 นะครับ ตัวถัดไป KBANK นะก็ถือไปเรื่อยๆ วาง stop loss ไว้ที่ 136 บาท 50 สตางค์แนว ต้านถัดไปอยู่ที่ 158 174.5 นะครับ ตัวถัดไป IVL ทะลุนะครับกรอบ sideway ที่ sideway มานานคือ 34.25 ถึง 42 นะ ทะลุมานานนะครับ กรอบนี้ นะครับ แบบนี้ ทะลุเลยคราวนี้ พอทะลุก็แปลว่า ไปต่อนั่นเอง นะ ทะลุก็แปลว่าไปต่อนะครับ <coughs> นั่นแหละ ก็คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 42 นะ แนวถัดไปคือ 49 นะครับ อีกประมาณ 6-7 บาท STA นะครับ ก็ไม่อยากลงเนาะ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ พอมาลงที่แนวรับที่ให้ไปนะครับ เปลี่ยนสีเลยจ้า โอ้โห แนวรับเราแข็งมากนะครับ ก็อย่าให้หลุดนะ หลุดก็ดูไม่ดีนะครับ ถ้าวันนี้ STA นะ STA คือมี High สูงกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ตัวถัดไป PTGC ทะลุกรอบแนว sideway ออกมาแล้วนะโผล่มาแล้วนะครับ ก็ถือต่อไปนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 56.25 นะครับ มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 71.25 ตัวถัดไป PTTEP นะครับ ก็ทะลุเหมือนกันนะ วาง stop loss ไว้ที่ 110 บาทนะครับ แนวต้านถัดไป 124 บาท 50 สตางค์ ตัวถัดไป OR นะครับ OR ก็ คลอเคลียร์อยู่แถวแนวรับนะ 29.75 นะครับ 29.75 อย่าให้หลุดเนาะ หลุดมันก็มีโอกาสลงไปที่ 28.5 แล้วก็ 27 ตามลำดับนะ ตัวถัดไป EA นะครับ EA ตัวนี้ <coughs> หลุดแนวรับนะ หลุดแนวรับแล้วนะครับ พอหลุดแนวรับก็อย่าให้หลุดแนว EMA นะ คือแนวแถวๆ 57 บาทนะครับ ถ้าหลุด 57 บาทนี้เลิกคุยนะสำหรับตัว EA เนาะ แล้วก็SAWAD นะครับSAWAD ก็ ถือต่อป้ายเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ จริงๆ คือมีคนซื้อวันนี้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า คือSAWAD มีสัญญาณการซื้อตั้งแต่นู่นนะครับ 2 เขียวนะครับ ก็ต้องถือต่อไปเรื่อยๆนะ นี่คือ การใช้ การ run trend นะ ถ้ามันเขียวก็ถือต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลักการเนาะ PTT ก็ 2 เขียวนะครับ 2 เขียว นี้ก็วาง stop loss ไว้ที่ 39.5 แนว take เอ้ยไม่ใช่ แนวต้านนะ แนวต้านก็อยู่ที่ 45 47.75 นะครับ เพราะว่า เป็นสัญญาณการกลับตัวแล้ว เพราะว่า 2 เขียวมานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ครบถ้วน 10 ตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better สามารถอ่านกราฟได้นะครับ หาจุดเข้าซื้อจุดออก ได้แบบคมๆนะครับ ซื้อแล้วส่วนมากมันจะวิ่งขึ้นไปเนี่ย ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการเทรดแบบนี้นะครับ สามารถ สมัครได้นะครับ สามารถสมัครได้ เพราะว่าจะมีไป Money Better on Tour ที่ จังหวัด เชียงใหม่นะครับ คือเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็มีสอน Real time นะครับ สอนเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ Real time ก็วันจันทร์นะครับนะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ